สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับผม มาเอิ้นกินข้าวคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่เจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อาหารมื้อนี้มีลาบหมูเป็นอาหารซื่อนะครับ ลาบหมู ส้มผัก แล้วก็ตัวนี้ผักสดจากสวนคือเก่า มื้อนี้มีบักแข้งนำครับบักแข้งขม ข้าวเหนียวสิบบาท อาหารซื่อครับมื้อนี้ ง่ายๆนะครับ บ่บ่ต้องเฮ็ดยาก ตื่นเช้าตื่นแซวมาหลังจากเฮ็ดภารกิจบ้านเรือนซักผ้าซักแพรอิหยังกวาดบ้านถูเรือนเรียบร้อย มากินข้าวนะครับ <laughs> ก่อนที่จะลุยงานมื้อนี้ จวดๆครับ ลาบหมูยี่สิบบาท อืม ใส่กับแข้งขมมึงครับ อันนี้ ส้มผัก อันนี้หัวกระเทียมสด ยอดผักกระเดาก็มี ตอนนี้แปดโมงเช้า เสียง โรงเรียนใบเตยกัน เพิ่งจะร้องเพลงชาติไปเมื่อกี้นี่ เสียงจากเครื่องเสียงโรงเรียน เสียงเขาเจ้า ตัดหญ้า อาชีพไผอาชีพมันเนาะครับ ดีเบิดดีเบิดล่ะถนัดไผถนัดมัน อันนั้นเพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวก็ต้องตัดหญ้าให้มันกิน เพื่อให้มันใหญ่ ใหญ่แล้วก็จะได้ขายตัวเขา หอนซ่อนเจียงฝนตกหอนซ่อนฝนตกว่านนะครับ ปีหนึ่ง เอ่อบ่เกินสองเทื่อดอกที่น้ำมันท่วมซอย ลงมาแห้งอีหลี แต่ละมื้อเก็บมากินบ่เบิดเนี่ยผักกินบ่คู่ซ้ำ กินบ่ทั่ว นี่ยอดจริง เก็บมากินเลยกินซุมื้อ หอม ยังภูข้าว ได้กินมื้อละใบมื้อละยอดถือว่าดีนะครับ การใช้ชีวิตนะครับผมการใช้ชีวิตการอยู่การกินแต่ละมื้อ ก็ประมาณนี้แหละ บ่ยาก การอยู่การกิน มื้อนี้ลงทุนในการอาหาร มื้อนี้ อ่าลาบหมูยี่สิบแล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาทเป็นสามสิบ ตัวนี้เป็นข้าวนะครับเป็นที่ใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่เพิ่นมาอัดรายการวิทยุ เอามากินซุ่มกันห่อมากินซุ่มกันแล้วก็เหลือเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้ ห่อไว้ <coughs> กินได้หลายมื้อนะครับส้มผัก มื้อเที่ยงหรือว่ามื้อแลงยังกินได้ต่ออีกอยู่นะครับบ่ทันได้เสีย มันบ่ทันได้สู ก็นั่งกินข้าวเว้าผู้เดียวไปซะก่อนนะครับ แล้วก็คงจะบ่เกินสองมื้อมื้อสองมื้อนะครับ ถ้าฝนบ่ตกนะครับ ถ้าฝนบ่ตกแห้งหรือเอ่อบ่ยากในการเดินทางทางมินตาก็จะกลับมามื้ออื่นนะครับ ผมกลับมามื้ออื่นก็จะมาฮอดช่วงค่ำพุ่นล่ะนะครับ มื้ออื่นเช้ายามมื้อเช้านะครับมื้อวันที่เก้าเราคงจะได้มานั่งกินข้าวเว้ากันนะครับ ผมอ่ะนี่แหละครับคือการการรอคอย การรอคอยเนี่ยมันต้องถึงวันนั้นจริงๆนะครับ ถึงมื้อนั้นนะครับ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่เร็วก็ช้าในการรอคอยที่บ่มีกำหนดเนี่ย เดี๋ยวมันก็มาถึงจริงๆนะครับ แต่ว่าการที่รอแบบมีกำหนด การที่เฮานัดเฮาหยังกันฮอดคือเก่านะครับ ผมฮอดฮอดคือเก่าอย่าสุว่าบ่ฮอดถึงคิวตัวเองแน่นอนนะครับ ผมเมื่อวานก็หลังจากฝนตกแห้งๆก็ใส่เสียงศิลปินรุ่นใหญ่นะครับเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าบ่แล้วนะครับมื้อนี้จะมาซ้ำอีกสองเพลงไกรสอนเรืองศรีนะครับ เจ้าของผลงานแห้งเฒ่าแห้งรอนะครับ แห้งเฒ่าแห้งรอมาลุยงานสร้างสรรค์งานต่อๆไปนะครับบ่ได้เฮ็ดดนตรีดอกแต่เพิ่นมาอาศัยห้องห้องใส่บันทึกเอาตั้งแต่แค่เสียงร้องนะครับขอบคุณที่อาจารย์สุขุสุขคนหรือว่าลูกค้าทุกคนที่ไว้วางใจ เอช ดี Studio อุดรธานีนะครับผมอ่ะมือนี่เขาเขาเอาไว้สำนีก่อนในการใช้ชีวิตนะครับอ่าบางคนก็ว่าอ้าวมีแต่เว้าเว้าหลายแท้คือบ่กินเนี่ยผมก็บ่แม่นว่าไม่ใช่กินโชว์นะครับผมแล้วก็ลางคนก็มาคอมเมนต์ว่าสอนตั้งแต่ผู้อื่นเดี๋ยวให้จังซั่นจังซี่ผมบ่ได้สอนนะครับ อันนี้ผมเว้าไปตามความจริงตามความรู้สึก ความรู้เท่าที่ผมมีอ่าก็เว้าไปตามที่ผมรู้นะครับ ตามที่ผมรู้ผมเห็นก็ซ้ำนี่ล่ะก็คือตัวผมก็ได้ซ้ำนี่ล่ะนะครับ ผมแล้วก็จะเฮ็ดให้เบิ่งในการต่อสู้ชีวิต ว่าผมจะต่อสู้ชีวิตไปแบบใดเกิดปัญหาผมจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีใดนะครับอยู่แบบมีความสุขหรือแบบทรมานแบบทุกข์ใจอย่างในคลิปต่างๆ มันก็จะแสดงออกหรือว่าก็จะสื่อออกมาสู่พี่น้องเบิ่งเป็นซีรีส์ชีวิตแบบยาวๆนะครับผมอ่ะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ